ก็อยู่กันใน Skill Legends Royale นะครับกับคลิปเฉพาะกิจนะอันนี้มันราวที่ 5 แล้วอัดช้าสักหน่อยนะครับคือผมไม่คาดหวังว่าผมจะอัดตานี้ผมเล่นขำๆไง แล้วแบบว่ามันได้ดาบม่วง2อัน ผมบอกเลยว่า <laughs> ปีศาจจะจัดแล้วผมไม่ได้แพ้ใครไปเลยก่อนสี่ตาก่อนหน้าเนี้ย แล้วดูปีศาจกำลังมาคุณโดนไป11 damage จากดาบ2อันบอกเลยว่าโคตรปีศาจแล้วตอนนี้บอกว่า <laughs> พี่กล้ามแน่นกำลังมาไล่กระทืบคุณผมบอกเลย โดนพี่ดิ บอกเลยว่ากล้ามแน่นจัดๆแล้วผมไปต่อไงไป Freeze Attack Wartime Frenzy จริงๆผมควรซื้อของแก้ ผมต้องซื้อสักอย่างหนึ่งไม่ก็ไม่ซื้อเลยนะ ผม refresh แล้วกัน เก็บเงินไว้ refresh นะ เดี๋ยวรอซื้อ Frenzy Crit ก่อนนะครับ คือมันจะทำให้เราขึ้น1ดาวสาย cri ด้วยทำให้ เราจะได้ อัตรา cri แล้วก็ damage cri เพิ่มขึ้นจาก บราด้วยนะทั้งนั้นอ่ะไอตัว Wartime Frenzy ผมจะให้ มันเป็นลำดับความสำคัญแรกๆนะเพราะว่ามันจะ combo 2สายที่เราเล่นเลยตัวสายดาบมัน combo สาย cri นะตอนนี้ ก็คือผมจะเล่นพยายามเล่น cri ในตาที่มีดาบแต่ถ้าไม่มีดาบผมจะไม่เล่น cri ครับ ก็เจอกับ พี่แมทแอคแมนแล้วพี่เอ็ดแมนจะไหวกับผมเปล่าถ้าพี่แพ้ผมนะ พี่โดนไป11 damage พี่อ้วกนะพี่อ้วกกับผมบอกเลยพี่โดนแบบนี้พี่แบบที่จุกเสียดแน่นท้องอ่ะพี่แบบว่ามวนท้องแน่นอนที่โดนไป11 damage แบบเสียวเสียวซ่านเลย แล้วก็ลืมบอกเลยว่าเราซื้ออะไรมาบ้างเนาะ เราผมซื้อดาบเดียว ดาบล้วนๆไม่คิดเจอดาบอะไรหยิบก่อนนะครับแล้วก็ สาย cri ก็ซื้อแค่ที่มันได้ใช้ใน Fury cri ที่ทำให้ damage ไออัตรา cri สูงขึ้น ถ้าอยู่ในสถานะ Fury cri boost ต้องซื้ออยู่แล้วนะ cri heal ต้องซื้ออยู่แล้วนะแล้วก็ Frenzy cri ต้องซื้ออยู่แล้วนะ แล้วก็สาย freeze ซื้อแค่ของแก้ freeze ที่เหลือก็ดาบนะแล้วแป๊บนึงซื้อของกัน เดี๋ยวไม่ทัน เอา Frenzy cri มาจริงๆผมควรซื้อขวานผมลืม ผมเล่นตัวอื่นมาบ่อยจนแบบแล้วก็ของแก้ freeze แล้วก็ต้องซื้อสักอย่างหนึ่งไม่ก็ไม่ซื้อเลยผม ไป Fully Poison แล้วกันเดี๋ยว damage เสริม damage รองเราจะเป็น damage พิษนะ นี่ผมซื้อในกาไซมาหนึ่งด้วยมันเป็น damage พิษเสริมให้เราจบเกมได้ไวขึ้นนะ คือเราซิ่งเร่งจบเกมเลย เจอกับพี่โล้นสาย raid มันเก่งช้าหน่อยแต่มันก็เก่งนะ เนี่ยแล้วก็ผมซื้อ Energy Cost ติดไว้หนึ่งด้วยแล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็เป็นของแก้นะ ไปลุย ถึงตัวคือตายเรียบร้อย เรียบร้อยพี่ชาย พี่โดนไปอีก11 damage พี่อ้วกอ่ะพี่โดน ดอกนี้เข้าไปพี่เสียวแน่นอน ผมอยากดูเวนอมเดกอนเนี่ยต้นเกมเขา ไม่ซื้ออะไรเลยนะเขาว่าเขา กลับมา comeback ช่วงท้ายเกมแล้วก็ใช้ อันนี้รัวๆนะกอบบินผ่านรัวๆนะ ไปที่วอเตอร์เฟซี่3ดาวบอกแล้วว่าโคตรโหดโคตรอันตรายซื้อเวสคอร์สติดไว้หน่อยครับเดี๋ยวเจอไอพี่โล้น2ตัวนี้นะเป็นของแก้ทางพี่โล้นนะ แล้วก็ตอนนี้สายพิษไม่ได้จริงจังมากผมจะข้ามไปก่อนนะอาจจะซื้อ Poison Antidote ติดไปสักหนึ่งก็ได้ ผมกลัว refresh ไปแล้วไม่เจอของดีเลยผมเอา Poison Antidote มาก่อนแล้วกันเผื่อไว้มันไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่มีนะ แล้วก็เดี๋ยวซื้อ Frenzy Crit 5ดาวคือสาย Poison อ่ะมันจะเก่งตอนที่ได้ Poison Burst ไงซึ่งตอนนี้มันยังไม่เก่ง ก็เลยไม่กลัวเท่าไหร่แต่ซื้อติดไว้ก่อนก็ได้เผื่อ refresh ไม่เจอของดีเลย เจอกับแพนด้าสาย heal สาย heal มันยังไม่เก่งนะอีกนานหน่อย ก็ตบไปก่อนนะโดนผมไปก่อนอีก11 damage บอกแล้วเจ็บปวดบอกแล้วเจ็บปวด damage พิษเราเบาเกินนะมันไม่เข้าเลยติดโล่นะ ก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่เลยครับ ก็ในกาไซแกทำเต็มที่แล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้มันมีโล่นะไม่มีวูนมาเจาะด้วย ก็เลยเหนื่อยหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรแต่พี่ ซัด แก้แค้นให้จุกๆเจ็บๆไปที่ Attack รัวๆครับ Energy Cost ผมต้องซื้อปะมีเสือสาย ulti นะเก่งนะ stun รัวๆเอา Energy Cost ไปแก้ครับแล้วก็ไปดาบ Poison เดี๋ยวรอซื้อ ดาบก่อนเราจะรีบขึ้นดาบ4ดาวให้ไวที่สุดนะแล้วก็ที่เหลือเป็นของแก้ก็คือแวะซื้อกลางทาง ระหว่างทาง พวกของแก้ตอนนี้ที่ต้องซื้อชัวร์ๆเลยคือ freeze ของแก้ freeze นะแล้วก็ตัว รองลงมาก็เป็นของแก้ ultimate รองลงมาก็เป็นของแก้ poison นะ แล้วก็ของแก้ rage เอาไว้สุดท้ายเลยเอาไว้แก้แค่พี่โล้นคนเดียวที่เหลือไม่ได้แก้นะ พี่โล้น2คนพี่โล้นมี2คน แล้วก็เจอกับพี่แกเลยสาย ultimate ก็ถ้าเขา ulti ทีนึงเขาจะ ulti รัวๆนะ แต่ว่า damage เรามากพอจะปิดเขาก่อน ก็ไม่เป็นไรเสียใจด้วย แล้วก็มีอันนึงที่ผมอยากได้ก็คือของแก้สาย heal นะเพราะว่าการที่เขา heal น้อยลงเนี่ยเราจะปิด damage เขาได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้น ตอนนี้มันมีสาย heal หลายตัวนะ มีแพนด้า2ตัว แล้วก็ไอตัวเนี้ยเดี๋ยวมันตีเรื่อยๆมันก็จะ heal กลับมาด้วยไอ ดาบ heal เนี่ยมันมีไอ้นี่ด้วย ulti heal ด้วย ต้องซื้อของแก้ heal ไว้ด้วยนะ แล้วก็ผมจะใส่สุดนะผมจะเอาหินแดงไปเพื่อหักเลือดตัวเองแล้วก็ได้เงินกลับมาเพื่อซื้อศพซื้อ item โถมไปเลยนะ ผมอยากเก่งตอนนี้เลยเพราะผมจะไล่ทะลวงไส้ทีละคน2คน ให้มันตายให้หมดให้มันไม่เหลือใคร ให้มันไม่เหลือไว้แม้แต่วิญญาณ ตอนนี้ damage 6ใช่ปะเราจะบวกอีก3บวกอีก3เป็น เท่าไหร่ เป็น12เสียวๆเลยผมบอกแล้วเสียวๆ ไปดาบก่อนนะครับแล้วก็ของแก้ฮิวอย่างที่บอกไปแล้วก็ต้องซื้อขวานนะตัวนี้ใช้ขวานโคตรคุ้มเลย คุ้มแบบคุ้มจัด ไปดาบก่อนนะครับ ขวานอีกขวานคุ้มจัด แล้วก็เอา Wartime Rampage ไปครับทำให้เราปิด damage ได้ไวขึ้นนะ แล้วก็ดาบอีก Wartime Rampage ก็อยากได้แต่ว่าต้องใช้ดาบดำดังนั้นผมต้องเลือกสักอันหนึ่ง ผม ไปที่ ulti แล้วกัน ulti ตัวนี้มันจะแรงขึ้นตาม base attack นะ ยิ่ง attack แรงก็จะยิ่ง damage แรงนะครับ ดังนั้นตัวนี้ใช้ไปสายดาบยังไงก็คุ้มนะ เป็น ตัว basic ของสายดาบเลยใครที่จะเล่นสายดาบต้องเล่นตัวนี้ก่อนนะ มันคือเหตุผลที่เขาแจกฟรี ซึ่งไอ้โดน attack miss นะคือเขาซื้อของมาแก้เรา ที่มันชะงักชะงักนี่คือโดนของแก้นะ ซึ่งไม่เป็นไรไม่ใช่แค่เราแก้เขาเขาก็แก้เราเหมือนกัน ซึ่งไม่ไหวอะพี่ชายพี่ไม่ <laughs> ไหวกับผมอยู่ดีเพราะว่า damage หลักเรามาจากขวานด้วย damage รองเราอะ ในเหตุผลที่ผมต้องซื้อขวานเพราะว่าอย่างเงี้ยแหละเราจะโดน freeze หนักๆหรือว่าโดน attack miss ไอตัวขวานมันก็จะยังทำงานให้สร้าง damage ให้อยู่ดีนะ ไปที่ สาย attack ก่อน refresh uplifting เพื่อจะได้ขึ้น4ดาวไวๆ ของแก้โล่ผมยังไม่กังวลเพราะมันยังไม่มีตัวเสกโล่น่ากลัวน่ากลัวนะผมจะข้ามไปก่อนนะ แล้วก็ซื้อของแก้ freeze แล้วก็ไอของแก้พิษมันทำให้เราช้า คือเราจะได้ขึ้น4ดาวสาย base attack อยู่แล้วผมจะรีบ refresh หาดาบนะ สาย cri ผมจะได้แค่ magic cri มา combo ขวานนะ ถ้าไอ HP cri อาจจะยังไม่ซื้อ จะข้ามไปก่อนนะ ยกเว้นเจอ magic cri มา combo กับขวานนะ มา น่าจะไหว เจอกับ Venom Dragonia จริงๆเราสู้เขาไม่ได้นะคือตัวละครมันตัวมันเก่งกว่าแต่ว่าเขาเล่นแบบว่าโยนๆหน่อย เล่นแบบว่าไปหวัง late game แต่ว่าเราพอไปเอิญว่า เรามีดาบ2อันเขาก็เลยซวยนะ คือเขาหวังไป snowball late game นะ แบบมีสายดาบ base attack เต็มสาย cri เต็ม แล้วก็ได้เฟืองมาด้วย ไม่ทันเรียบร้อยพี่ชาย โดนผมกระซวกไส้ไปก่อน จากนั้นรอบหน้าพี่ชายไม่รอดแน่นอน ผมจะข้าม สาย cri ไปก่อนนะผมจะได้ cri shield มากเลย อาจจะต้องแวะซื้อนะครับเหตุผลเพราะว่าตอนนี้สายโล่มันตึงมากนะมันไม่มีอะไรเอาโล่ลงเลยนะ แล้วก็ขวาน3ดาวเรียบร้อย ผมบอกเลยว่าแน่นๆคือมันแรงมากเลยครับอย่าไปดูถูก combo ไอ้ Wartime Frenzy แล้วก็ขวานนะเดี๋ยวถ้ามี magic cri อีกนี่คือ ไส้แตกเลยนะครับแบบว่าโดนขวานอย่างเดียวเนี่ย damage ขวานนี่มหาศาลนะทะลุทะลักเหตุผลที่ผมไม่ใช้ ของเพิ่ม EXP สาย base attack เพราะว่าผมอยากได้2อันนี้มันเต็มนั่นแหละ คือแบบเอาเงินมาซื้อมันของใน base attack คุ้มกว่าตัวนี้ใช้คุ้มทุกชิ้นเลยนะ เนี่ยของในสาย base attack สอง ของในสาย base attack ใช้คุ้มทุกชิ้นนะ ไม่ร้อยเป็นดู damage ขวานได้เท่ากับ damage โจมตีกายภาพเลยอะ คือแบบมันแรงจัดนี่คือยังไม่ติด cri นะถ้าไอขวานติด cri เมื่อไหร่คือแบบว่า damage แรงขึ้น 2.5 เท่าแบบ ใครจะไหวก่อน ใครจะไหวกับพี่ชายก่อน นี่ปีศาจร้ายอีกตัวหนึ่ง ที่ดวงดี ไม่ใช่ปีศาจร้ายธรรมดาปีศาจร้ายที่ดวงดีซะด้วย เอา Healing Disruption ผมจะรีหาดาบอย่างเดียวนะตอนนี้ ทันหรือเปล่าโอเค Healing Key ก็ได้ มันไม่มานะไม่เป็นไร แล้วก็ซื้อ Frequency Dose 5ดาวไปเลย ผม refresh ดูสิ เราซื้อดาบ ก็ตอนนี้ผมช้าแล้ว เมื่อกี้คือแบบลังเลอ่ะ มัวแต่อยากได้ Healing Crit นะ แต่ได้มามันก็ดีครับ มันช่วยให้เรายืนได้นานขึ้นนะ พอมันแบบว่าติด crit แล้วก็ heal กลับมาเยอะๆ น่าจะไหวครับ เขายังไม่ตึงเท่าไหร่ แต่ไม่รอดนะ โดนเรากระซวกไส้ตายนะ ต่อให้เอาโล่มาก็ไม่รอดนะ เรียบร้อยครับตาย เนี่ย เอา Guardian Armor มาไม่รอดครับ damage 12มันลดไปแค่2ไม่รอดอยู่ดีเพื่อน เพื่อนแบบซื้อของมาแก้แต่พี่ไม่คิดหรอกว่าพี่จะโดน ดาบ2อันดาบม่วง2อันอะแบบว่า <laughs> พี่ไม่รอดหรอกพี่ว่า <laughs> โดนกระซวกไส้ตายไปก่อนบอกเลย แม่งโคตรน่าเกลียดเลยอะ น่าเกลียดไปอันเนี้ย ผม refresh ผมจะเหลือเงินไว้100เพื่อซื้อของดาบเดี๋ยวอธิบายอีกที แต่ซื้อ antidote แล้วก็เดี๋ยวจะหยิบ crit ไปเลยแล้วก็นี่ ผมจะเหลือเงินไว้100เพื่อซื้อดาบแล้วเงินจะหมดพอดี ตอนไอ้นี่ขึ้น4ดาว นี่ เนี่ยเงินหมดพอดีเห็นไหมตอนที่สาย base attack ขึ้น4ดาวนี่คือคิดไปแล้วนะไม่ใช่ดวงนะแล้วก็เราซื้อ Fearless Combo ตาหน้า ก็บอกเลยว่าเราจะตึงจัด พอ4ดาวปุ๊บอะไออัตราโจมตีของตัวละครมันสูงขึ้นมากมากจากบรานนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามี Fearless Combo ก็จะแบบสูงแบบทวีคูณนะ แล้วก็ลุยรั่วอันนี้โดน attack mid แต่ไม่เป็นไรครับเรามีขวานเป็น damage ทดแทนซึ่งเราหยิบของแก้ heal ไปแล้วด้วยทำให้ตัวเขาสู้เราไม่ได้เพราะว่าเราหยิบ ของแก้ heal มารอแล้ว แบบจะมา heal ยืนสู้สวนปล่อยพิษไม่ทันเราครับ แล้วเรามีของเดี๋ยวเรียบร้อยตายแพนด้า คิดมาแล้วเพื่อนมันคิดมาหมดแล้ว Fearless Combo แล้วก็เดี๋ยวเราซื้อ Rage Cross มาตบพี่ล้นตัวนี้กัน เพราะตอนนี้เราค่อนข้างมั่นใจแล้วเดี๋ยวเราจะไปสาย crit ต่อได้เลย ไป crit ต่อเพื่อขึ้น2ดาวนะแล้วก็เดี๋ยวเราซื้อ magic crit มา combo กับขวาน แล้วแบบขวานเราจะแบบดิบเถื่อนขึ้นไปอีก ต่อให้ซื้อ Attack Mid 5ดาวมาเจอขวานก็ตายอยู่ดี ไม่มีใครสู้ไหวครับบอกเลย แบบตอนนี้แบบพี่แก boss map จัดๆเลยผมคิดมาแล้วแล้วผมแบบไล่ตบแบบว่าไม่เคยแพ้เลยอยากแพ้ทักทีว่ะ damage 13อ่ะไม่มีใครเอาลงเลยนะมีพี่ล้นตัวเดียวที่แบบ เลือดพอจะไหวกับเราแต่ตัวอื่นไม่ไหวนะโดนทีเดียวตายหมดนะ ดาบดำทะลุตูดหมดเอ๊ะทะลุทะลวงหมดนะ เมื่อกี้ไม่ได้ยินอะไรใช่ไหมไม่มีอะไรเนาะเรียบร้อยตาย <laughs> สบายสบายบอกเลยว่าชิวจัด เรียบร้อยโดนคัดออก แล้วพี่โล้นโดนดอกเดียวตายนะถ้าพี่โล้นแพ้น่ะ แล้วผมไปเลยครับ magic cri ให้ขวานติด cri ได้แล้วก็ไป healing cri สองตอนนี้เราอ่ะอยากได้ damage สูงๆนะ ดีสุดของเราอ่ะคือ attack boost เพื่อมา combo กับขวานครับ แล้วก็เราต้องใช้เงินให้หมดนะมีโอกาส refresh ที่หนึ่งครั้ง ผม refresh หนึ่งทีแล้วก็ ในนี้ไม่มีประโยชน์เลยดังนั้นผมอาจจะเอาที่ random แล้วกันดูกันได้อะไรปุ๊บ ได้ War Time Rampage cri โอ้ดวงดีจัดเป็นไงพลังแห่งการ random เป็นไง War Time Rampage เป็นไง อึ้งกันดิ มาดูแบบอึ้งดิตาที่โคตรมากับดวงอ่ะคือแบบ ค่า luck 99อ่ะแบบว่าดวงดีจัดๆอ่ะ ชายผู้แบบว่าดวงดีแบบดีจะไม่จะดียังไง เรียบร้อยพี่ตายแน่นอนพี่โดนขวาน <laughs> ขวานติด cri ด้วยดู นี่ขวานติด cri หนึ่งทีครับแทบตายโดนดอกเดียว ไม่ไหวหรอกผมบอกเลย โดนคัดออกเลยเรียบร้อย มันจะสู้ยังไงอ่ะผมไม่เห็นทางชนะไอ้ตัวนี้ได้เลยตอนเนี้ย ผมแบบไม่เห็นภาพเลยว่าแบบคุณจะชนะ สิ่งนี้ไปได้ยังไงอ่ะ ผมไป cri ก่อนนะเพราะว่าเราจะได้ขึ้น cri 3ดาวกัน แล้วก็นี่ magic cri 2ดาวเรียบร้อย แบบผมได้กลิ่นคนสิ้นหวังอ่ะ แล้วก็ไปที่ fully cri ต่อเลยว่าเราจะตบไอพี่โรสนะผมจะเอา cross rate ไป คือมันเหลือกัน2คนแล้วอ่ะมันง่ายนะผมก็ต้องแค่ซื้อ แค่ต้องซื้อตัว healing disruption เยอะๆแล้วก็ไอ cross rate เยอะๆตบไอ2หน่อนี้ง่ายเลยชีวิต มันก็เล่นตรงสายอ่ะมันก็เล่นตัว heal เล่น heal กับเล่น rate อ่ะแบบว่าไม่ได้ท่ายากอะไรซึ่ง ตบไปเลยจ้ะโดน พี่เบ็ดชิปที่แบบว่ากล้ามแน่นๆดวงดีๆอัพค่า luck มา99ติด cri ด้วยแต่พี่ต้องโดนขวานผม1ดอก2ดอก ตาย ด้วยพลังฮาคิยืนเฉยขวานลอยเข้าหน้าตายชนะเลย <laughs> โคตรสนุกเลยคลิปเนี้ย เอาเรื่องจัดอ่ะดูดิแล้วตัว mirror เราไปตบไอพี่โรสให้ด้วยอ่ะโอ้โห ใครจะไหวกับพี่แกก่อน ตามธรรมเนียมเราไอหอกดอกแรกอ่ะมันทำ damage ให้เรา48ไอดอก2มันทำให้36อันนี้ก็ให้เงินเรา700โดยที่เสียเลือด5เนาะแล้วก็ของในบ้านก็พยายามซื้อทุกอย่างครับ ไม่มีอะไรซื้อทุกอย่างแล้วก็ไอที่มัน combo จริงมันมีขวาน3ดาวแล้วก็ ตัว Wartime Frenzy 3ดาวเนาะ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วย Frenzy Crit ที่ทำให้แบบว่าพอติด crit damage มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆมา combo กับขวาน combo กับ ขวานได้อีกนะ แล้วแต่ปัญหาคือเราได้ Attack Boost น้อยไปหน่อยถ้า Attack Boost 5ดาวก็จะแบบเถื่อนกว่านี้อีก แล้วก็ สาย crit ผมก็หยิบได้ แต่ที่ใช้นะพยายามหยิบ Attack Boost Fully Crit Frenzy crit healing crit แล้วก็ไอ้สองเนี่ยสองอันนี้เป็น combo นะ combo กับขวาน ไอ้สองเนี่ยมัน combo ใช่ไหมมัน combo กับไอ้นี่ combo กับ magic crit แล้วก็มาทำ Frenzy ก็คือแบบว่า damage จากขวานมันจะแบบ รุนแรงมหาศาลนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรผมหยิบไอ้ Natural Heal มาแบกต้นเกมซึ่งมันก็แบกได้แค่ต้นเกมจริงๆ แล้วก็พยายามหยิบของแก้ไอ้ Healing Disruption แล้วก็ไอ้ดาบสาย Healing เนี่ยจำเป็นต้องมีอยู่แล้วสำหรับสายดาบนะ แล้วก็ อันนี้หยิบมานิดๆหน่อยๆซื้ออันนี้ซื้อมาเพราะว่าตอนนั้นเห็นอยู่ใช่ไหมว่า เงินมันเหลือนะมันต้องใช้ตังค์ให้หมดนะ เพิ่ม damage นิดนึงสายพิษแต่ก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เพราะตอนนี้มันมีโล่นะโล่มันหนาพิษมันไม่ค่อยเข้านะ แล้วก็ freeze ซื้อ freeze ที่โดนไปเลย5ดาวเผื่อเจอตัว freeze ซึ่งแบบ ไม่เจอไม่เป็นไรแต่ซื้อรอแล้ว พี่ไม่สู้ผมไม่ได้หรอกผมซื้อมารอแล้ว แล้วก็ของแก้ rage เอามาตบพี่โรสโดยเฉพาะนะอันนี้ที่เหลือไม่มีอะไร แล้วก็สองของแก้ ulti มาแก้ตัวเสือ ที่เขาเล่นสาย ulti ก็เลยซื้อติดไว้หน่อยนะแต่ก็เขาก็ตายไวหน่อยก็เลยไม่ค่อยได้จริงจังมากนะแล้วก็ไปที่ ของโล่เนี่ยผมอยากได้ไอ้ crit shield เพราะเวลาแบบว่าติด crit ก็จะโล่ขึ้นรัวๆแล้วตานี้โล่มันดีด้วยครับโล่มันหนามาก ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมโคตรสนุกคลิปนี้เอาเรื่องจัดๆกับพี่เบียดชิปไล่ตบได้หมดทุกตัว